Otto, nee.
อันนี้ของแม่จ้า
อือฮึ
ปรุงรสเรียบร้อย
โอ้
โอ้ยหอมบักนาว หอมคักบักนาว เอา ให้ชิเท้าหน่อยอืม
ผมว่าใช้เท้า
อืมได้แล้ว หมูแดงจ้าทุกคน สองชิ้นไปเลย ฉ่ำๆเลย อันนี้หมูแดง ผงสำเร็จรูปนะจ๊ะ อืม อืมดู มันนุ่มหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวาน โอ้ย ได้แล้วจ้ะทุกคนได้แล้ว
อืม หมูแดง
อืมยังไม่ได้ชิมนะ ก็ไม่
ไม่ใช่หมูแดงหมูแดง
ไม่ใช่หมูเด้งหมูแดง
อือฮึ สวยมาก
อืม สวยเหมือนแม่ปะ
แม่สวยกว่า
แม่ <laughs> สวยกว่าจริงๆเหรอ
อือฮึ
ปากหวานอีกแล้วนี่นะ นี่คือลูกชิ้นที่เราทำเมื่อวานเนาะจ้ะทุกคน
อือฮึ
นั่นละ ใส่ลงไป บอกทุกคนยังว่ากินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวหมูแดง <laughs> ลืมบอกสันแล้วทุกคนจ๋าหันละ
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงลูกชิ้นหมู
อืม อืมนั่นแหละ เดี๋ยวต้มเพิ่นไว้สักพักจ้ะเดี๋ยวให้เพิ่น เอ่อ ให้เพิ่นแค่ซุป
อือฮึ
ห่อนก็พอเดี๋ยวตักขึ้นจ้ะ
Otto, nee.
ต้มเส้น เส้นเล็กเส้นเล็ก เส้น
เส้น
ผักเป็นกะหล่ำอย่างเดียวจ้า
โอ้กะหล่ำกะหล่ำต้ม
ใครเอา ใครเอาผักเยอะผักน้อยบอก
ผมเอาเยอะ
แมทธิวเอาผักเยอะ แม่รู้ว่าแมทธิวเอาผัก
อันไหนล่ะจานแมทธิว
อันนี้ของแมทธิวครับ
จะเอาอีกเหรอ
บาร์ดัน
เออ <laughs> คนหมักผักเนาะ
อือฮึ
อันนี้ให้พอแล้วกันพอก็หมักผัก โอเค
วันนี้บุฟเฟ่
โอเคอันนี้เป็นบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
โอ้อ่ะอ่ะยองสิเว้าเองบ่
ครับวาวแองได้
เออ วันนี้ช่วยแม่ทำงานบ้านนะแม่ก็เลยทำของอร่อยให้กิน
อือฮึ
ครับ
เออ
หนึ่ง
ตอนแรกว่าจะทำอะไรนะ
เออหมูข้าวข้าวหมูแดง
ข้าว ข้าวหมูแดง
อืม
อืม
อือฮึ
แม่เปลี่ยนใจ
อย่างงี้
ไม่ใช่แม่เปลี่ยนใจแม่ไม่มีซอส
นี่
ซอสเออ เออซอสราดขี้เกียจทำเองไง
อืม It's okay.
ก็เลยได้ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงลูกชิ้น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วย
กินได้
อือฮึ
ทุกคนชอบก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเนาะ
ชอบอยู่แล้วครับ
ใช่
รักขึ้นอยู่แล้ว
รักคุณอยู่แล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อู้ <laughs> เอาให้พ่อ
สวยงาม
อันไหนก็เอาอันนี้
ไม่ได้
อันนี้ผักน้อยพ่อ ฮาลิตินเกรนซากะ ผักน้อยให้ป๊าป๊า สวยๆ
Yes. Oj. Oh.
คักนี่
Yeah. One. Så.
เพิ่นเดี๋ยวหนึ่งสองเพิ่นนะสามเพิ่นว่าโอ้สามทีได้หกลูกเลย
I take one, two, three times.
เหรอ
Yes.
อ๋อโอเคเออเออ
Correct.
วันนี้คืออะไร
อันนี้น้ำซอสหมูแดงค่ะ
น้ำซอสหมูแดง
จะใส่
แซ่บอีหลี
จริงๆผมรู้แต่ว่าอยากถามเฉยๆ
จริงๆผมรู้อยากถามเฉยๆเออถามได้เป็นไรไปแล้ว
แต่ว่าถ้าทุกคนไม่รู้ทุกคนต้องรู้
ถ้าทุกคนไม่รู้ทุกคนต้องรู้ทุกคนคงรู้ครับ
ครับ
อีกหนึ่งบูม
สองใช่ไหมครับแมทอืม
อีกหนึ่งบูม
อย่างนี้อีหลี
ของ ของอีแม่
ปรุงเครื่องสิทุกคนปรุงเครื่อง
ปรุงเครื่องทุกคน อืม
น้ำตาล
น้ำตาล
Nu ska jag inte
ไม่เป็นไรปะปะทาสิ่งไง
Ja,
อ่ะ
jag börjar lite eller?
เดี๋ยวทอได้
ถั่ว
ปรุงเครื่องจ้ะ ปูเพิ่นมักปรุงเครื่องก่อนใส่น้ำจ้ะทุกคนอืม ก็เลย เฮ็ดตามโอ้ยกระเทียมเจียว เจียวไม่ไหม้เลยจ้ะกระเทียมเจียวหอมขนาดปะปะ
Mm.
อืม
Eh,
ว่าถ้าใส่ก่อน
Man ska ta det med den här skeden.
เยอะอืม
เพราะว่าถ้าใส่ก่อนมันจะละลายเมื่อไรใส่น้ำ
อ๋อมันจะละลายใส่น้ำถ้าปรุงเครื่องก่อนเออแล้วแต่ครับ
ครับ พริกไทยดำ
อืม สองหนุ่มหน่อยเพิ่นบ่มักกระเทียมเจียวหอมเจียวเพิ่นบ่มักเด้อจ้ะ
Anyway.
อืมตั้งฉายชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรพูดถึง แม่
Hur är det?
เออเผ็ดไหมพ่อ
Nej, vänta.
เผ็ดอยู่นะ
Du får ta din sked.
แมทปรุงเครื่องเองครับลูก
ครับอีดีเดอจริงๆเลยมากๆ
ให้ เออหนุ่มๆปรุงรสเรียบร้อยจ้ะของอีแม่ยังบ่ทันได้ปรุงจ้ะแต่ว่าสิเฮ็ดเป็นหมูแดงต้มยำจ้ะทุกคนอันนี้ปรุงรสเรียบร้อยใส่บักนงบักนาวเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวจังใส่น้ำซุปเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวให้หนุ่มๆตักน้ำซุปเองเลยจ้าโอเคจัดการเลย
ว้าวโอ้น่าvarm.
Oh my god, nej, jag gör det. Jag ska ändå lägga den här.
Var varm?
Nej.
อืมตักเลยครับนี่ของใครเอ่ย
แมทธิว
ของบักเขียบ
ของบักเขียบ
อืม
ว้าว
อุ้ยถ้วยแม่เป็นไรนี่แตกเหรอ
อ๋อ
<laughs>
Det var så.
Hur?
Kanske ลูกชิ้นหมู för stark.
อืมเผ็ดแต่แซ่บโอ้โหใส่เยอะเลยเหรอครับโอเค
นี่ครับ
ของใครอีก
Jag kan inte.
Ja, det är pappa som kommer.
อ่ะพ่อ
Ja.
Det där var ju min.
Den där är min. Är det?
Det där är Alex.
Ja, det är Alexanders. Då får jag hälla i min då alltså.
โอเคเราไปดูเหล็กแกปะปะซิน
Mm.
เอาน้ำให้อเล็กอีกอเล็ก ชอบน้ำ
Vill du ha mer? Vill du ha mer vatten?
Mm. Eller? Nej.
Nej.
Jo. Tack så.
พ่อพ่อตักให้อเล็กอเล็กตักให้พ่อแล้วกัน
We're helping each other lite.
ป๊าป๊า ป๊าป๊าอ่าทาไฟสโกน
Yes. <laughs>
อืมอันนี้ของพ่อนี่โอ้โห
Nope.
ตัดแสบ
Tack.
โอ้พ่อพอแล้วอันนี้ของแม่จ้า
Mhm.
ปรุงรสเรียบร้อยว้าว
Oh.
โอ้ยหอมบักนาวหอมคักบักนาว เอา หัวไชเท้าหน่อยอืม
หัวไชเท้า
อืมได้แล้ว จ้าทุกคนไปยกเสิร์ฟเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนั่นล่ะไปยกเสิร์ฟไปกินเลยจ้ะ โอ้ยให้เบิ่งชามอีแม่ ยกมาโอเค
Hello.
เฮ้ย มักคักแหละเพิ่งเมื่อวานน่ะกินลูกชิ้น กินลูกชิ้นหมูเลยอันเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆให้เพิ่นกินจากป้าปานะ
ก๋วยเตี๋ยว
ทุกคนแบบ
And, and Mama take a different soup.
<laughs> different soup ซุปเห รอของหมอมานะ
Yeah, because it's, it's change color.
<laughs> สีมันไม่เหมือนกันเหรอพ่อเออสีไม่เหมือนกันเพิ่นนะเออเออ นั่งมา โอเค ทักทายทุกคนนะจ้ากินก๋วยเตี๋ยวหมูแดงลูกชิ้นหมูยามแลงนะจ้าทุกคน
ไปครับทุกคน
เออ
สบายดีทุกคนสบายดีสบายดี
อืม
สวัสดีครับทุกคน
โอ้โอเค varsågod ทานด้วยกันอืม
Livsväg ทุกคน
น่ากินเนาะพ่อ หอมมากเลยเนาะ
Yes.
อ
โอ้ซุปมันสีแดง
ื ม ซุปมันสีแดง
สีชมพู สีชมพู
ชมพูสิ
สีชมพู อือหือหย่องเต็มชามเลยหย่อง
ครับ
ครับอืม อืม
แล้วไง
อืม แกงไตปลาเมื่อวานนี้แม่ก็แช่เย็นไว้จ้ะแช่แข็งไว้เดี๋ยวไว้กินมื้อหลัง กินเทียละน้อยจ้ะ <laughs> โดนๆเฮ็ดเทียแกงไตปลา แต่ก็ได้มื้อวานตอนแลงแล้วก็ได้มื้อนี้ตอน อาหารเช้าเที่ยงร่วมกันแซ่บบ่ครับ
อือฮึ
อืมกินเลยครับ
อร่อยมาก
อืม กินเลยครับ อืมทุกคนจ่องก๋วยเตี๋ยวอีแม่แม่นบ่ ยายา
Jag kommer sup den här
โอ้โหต้มยำเลยจ้ะนี่ ข่อยบ่ทันได้ซิมอยู่ว่าเป็นจั่งใด
Nej, alltså.
ใส่บักนาวเกือบหน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้โห หมูแดง ไปไปกิน
อร่อยดีทุกคน
อืม กินไปทุกคน อืม
อืม
อร่อยมาก
แซ่บ
So good มาก
ข้างนั้นหมูหายเหรอ
นี่ มีเส้นเยอะ แต่ผมชอบเส้น
ชอบเส้น
อือฮึ
อืม
มันร้อนข้างนอกก็กินซุปร้อน
ร้อนข้างนอกกินซุปร้อน
แต่แม่กินต้มยำก๋วยเตี๋ยว
ต้มยำ
อือหือ
Alex.
โดมีช้าง
Okay, I fight. No.
มีช้าง
แม่ก็มีช้าง
ครับ
โอ้
แล้วแม่แล้วแม่ก็เป็นช้างด้วย
มันใช่
บอ
Shan on Lingnoi?
อืม
Kratai? I don't believe. Strange. Mama.
No.
มาเจอกับอเล็ก
ดื่มน้ำหวาน
น้ำว่าน
ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำเค้ก Inte, inte den där. Den där är min. Det finns bara en kvar.
Ja.
Så får jag inte den.
Får ikke.
Nej, nej.
เพิ่นสิเอาน้ำแข็งมันบ่ได้น้ำแข็งพี่น้อง
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
ช้อน มันร้อน ดูมีอีกถ้ามันหมด
อือฮึ
บุฟเฟ่
มีเยอะมากเลย ลูกชิ้นหมูยังไม่ได้ชิมเลยหมูแดงยังไม่ได้ชิม
อืมอเล็กลูกชิ้นก็หมดแล้วหมูแดงก็หมดแล้วเหลือแต่เส้นอเล็กอ่ะ <laughs> คักแน่
อือหือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อืม
เปรี้ยวบ่แม่
เปรี้ยวอยู่
เปรี้ยวอยู่ เรากินได้
อืม
En for lenge siden.
อืม อยากเขียนนะพอ อืม ทำตาเล็กตาน้อย โอ้หมดถ้วยแล้วท่านนี่
Är du klar?
ท่านนี่หมดถ้วย อืมสดห่อนๆอากาศห่อนๆยี่สิบห้าองศาห่อนบ่
ต้องใส่น้ำเย็น
อืม กะหล่ำใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อืม
ใช่
โอ้กะหล่ำ
ได้มาแม่อันเด็ด
น้องกัดป้อม
น้องกัดผม
ย่อ
เออฮะ
Ansiktet där.
ฮะ
Alexander Boxing
อืมอืมทำไมเขาถึงกัดตัวเองอะไม่น่ารักหรือเปล่า
Snäll.
อเล็กไม่น่ารักหรือเปล่า
อืมอเล็กมันหนักปาก
อเล็กไม่น่ารักหรือเปล่าอเล็กชอบแกล้งเขาหรือเปล่า
มันไม่ใช่
อืม
เพราะว่าอเล็กไม่ให้ผัก
อเล็กไม่ให้อะไรนะ
ผัก
อเล็กไม่ให้ผัก
Där borta.
อ๋อผัก กินผักแล้วไม่ให้น้องเอออเล็กไม่น่ารักหรือเปล่า
น้องไม่เอาแรงแกงกับปอม
น้องไม่อยากเล่นเกมกับผมทำไมน้องถึงไม่เล่นเกมกับอเล็ก
ไม่มีเกม
มีเกมครับ
Kanske detta alla som vi spelar to.
ลบทิ้งหมดเลยเหรอ
Och vi kan spela to.
อืมอืม
เกมที่เล่นสองคนนะลบทิ้งหมดเลย
อืมลบทิ้ง
คือไม่ไม่อยากให้เขาเล่นด้วยว่างั้น
บอไม่รักดิบอเทง
ไม่น่ารักเฉยๆครับ ไม่มีดีครับ ไม่น่ารัก
ยังไม่ได้ทิ้ง
แหมจริง
จริง
อืม
ไม่ไปดูได้
แม่ไปดูได้ ใครโกหกแม่อะอเล็กหรือเปล่าไม่น่ารัก แมทธิวหรือเปล่าไม่น่ารัก
โกหกแม่
เออเออ
Du kan komma och köka.
เออ
Jag har.
เออเออเถียงกันแล้วพี่น้องเป็นเถียงกันคักเนจ้ะ
กินดี
กินดีๆ อิ่มปะ
ๆรีบ
เมิดปะ
อิ่มแล้ว
มันรีบ
เออ
ฝรั่งอิ่มแล้ว
โอ้ฝรั่งอิ่มแล้วเมิดถ้วยเนาะฝรั่งคักเนได้นี่คนนี้นี่เออเฮ็ดตาหวานตาสมเกจับทุกคนก็เป็น จะว่ามือมือง่ายๆกับบ่เป็นมือง่ายๆดอกจ้ะก๋วยเตี๋ยวมันก็เฮ็ดหลายขั้นตอนเนาะทุกคนจ้าแต่กะบ่เป็นหยังจ้ะเฮาแบบเฮ็ดทุกมืออยู่แล้วนั่นล่ะโอเคจ้ะทุกคนจ้าขอบคุณที่แวะทักทายกันแล้วก็ขอบคุณขอให้สุผู้สุขคนมีความสุขแล้วก็โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสบายดีสวัสดีเด้อจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันยองไม่น่ารักหรือเปล่า
Take more.
บะเคียบด้วยใช่ไหม
ลูกชิ้นตัวน่ารักเลย
Mamma, take more ลูกชิ้น
เออเอาลูกชิ้นอีกอ่าฮะ